วันนี้นะคะเคจะทำกะเพราเป็ด สับ ก็มี พอดีแช่ฟรีซไว้ มันไม่ละลาย เป็ดที่สับแล้วอ่ะ ก็เลยเอามาละลายในกระทะเลย เดี๋ยวเราก็ผัด เอ้ยเรารวน เป็ดให้ละลายให้สุกก่อน แล้วเราผัดกะเพราโดยที่ไม่ใช้น้ำมัน เป็นผัดกะเพราไร้น้ำมัน ผัดกะเพราเคียจะใช้พริกแห้ง พริกแห้งกับกระเทียม ผัดกะเพราเป็ดไร้น้ำมันพริกแห้งค่ะ พริกแห้งกับกระเทียมแล้วก็ไปปั่นหยาบ เผ็ดหรือไม่เผ็ดตามใจคนกินเลย รวนเป็ดให้สุกก่อน รวนเป็ดสุกแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่พริกแห้ง คือไม่ต้องใส่น้ำมันเลย คั่วเป็ดสุกแล้วได้ที่แล้ว พริก กระเทียมลงเลย เป็นพริกแห้งนะคะเพื่อนๆ ก้านพริก ปรุงรสเลยค่ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว รสดี ผงชูรส แล้วก็ซอสฝาเขียว น้ำตาล <coughs> ใส่ลงไปเลยค่ะ ชิมค่ะ อร่อย แล้วก็จะผัดให้แห้งหรือว่าจะให้มันมีน้ำฉ่ำๆก็ได้ ต่อจากนั้นเราก็จะใส่ใบกะเพราแล้วก็ ตักเสิร์ฟได้เลย ผัดกะเพราเป็ดพริกแห้งค่ะ ผัดกะเพราเป็ดเครื่องในพริกแห้ง